สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ ในฝั่งคงคา นางเอ้ยเป็นลูกกำพร้า ถึงเวลา มาร่อนรำร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหนหรือจะตาย ในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ย กำพร้า พร่ำเรียกหา แม่ปลาบูทอง ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตาย ในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ย กำพร้า พร่ำเรียกหา แม่ปลาบูทอง
ไม่เป็นไรนะเอื้อย พี่เชื่อว่าถ้าคนตรงหน้าที่เป็นเอื้อย จะสามารถพิสูจน์ตัวเองได้อีกครั้ง เพราะเพชรก็คือเพชร
ขอบพระทัยนะเพคะที่รับฟังเอื้อย เจ้าพี่ไปทรงงานต่อเถอะเพคะ
เอื้อยก็พักผ่อนเถอะนะ อย่าคิดมาก แค่เราได้กลับมาอยู่ด้วยกัน แค่นั้นก็ดีมากแล้ว
เพคะ
ไปนะ
แหม หวานชื่นกันเชียวนะ
พระโอรสธนาเทพ เข้ามาทำไมเพคะ แล้วเข้ามาได้ยังไง
อะไรกัน พอได้คนของตัวเองกลับมาก็ผลักไสข้าเลยงั้นเหรอ น่าสมเพชจังมัน ทำไม พอมันกลับมาเจ้าก็ลืมข้าเลยอย่างนั้นเหรอ แล้วเจ้าบอกว่าเจ้าจะเลือกข้าแล้วไง แล้วไหนคำสัญญาที่มีให้กันน่ะ หรือว่าเมื่อคืนข้าร้อนแรงไม่พอ
ออกไปเดี๋ยวนี้นะเพคะ หม่อมฉันไม่รู้ว่าพระองค์ทรงพูดถึงเรื่องอะไร ถ้าเอื้อยเคยตกลงหรือสัญญาอะไรไว้ หม่อมฉันขอยกเลิกทั้งหมด ถ้าพระองค์ไม่ยอมออกไป หม่อมฉันจะไปบอกทุกคนให้เชิญพระองค์ออกไปจากพาราณสี
เอ้ย เจ้านี่ใจร้ายมาก ข้าบอกเจ้าแล้วว่าข้าไม่เคยรู้สึกกับใครแบบนี้มาก่อน ใช่ ข้าเคยรักเจ้า แต่ข้าก็เกลียดเจ้าได้เช่นกัน หัวใจข้าไม่ใช่ของเล่น ข้าเกลียดนักกับคนผิดสัญญาแบบนี้ ขอให้มีความสุขกับมันก็แล้วกัน
อายลูก ลูกไปเปลี่ยนชุดก่อนเถอะนะลูกนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะลูกนะ ไปลูกไป
ไม่เอา ไอ้ไม่ถอด นี่มันชุดของไอ้ เจ้าพี่ทำกับไอ้แบบนี้ได้ยังไง ไหนบอกว่ารักไอ้ ไล่ไอ้ออกได้ลงคอได้ยังไง
ลูก ทั้งหมดก็เป็นเพราะนางเอื้อยไงลูก มันเป็นคนทำให้พ่อและพระโอรสต้องเกลียดพวกเรา เห็นมันน่าซื่อๆแบบนั้น แต่มันก็พร้อมที่จะแหวงกัดพวกเราตลอด
อ้ายอยากฆ่ามัน อยากฆ่ามัน ถ้ามันมีชีวิตอยู่ต่อ ต่อให้อ้ายเข้าวังไปได้ มันก็หาวิธีแย่งคืนมาอยู่ดี ทางเดียวที่จะทำให้เรื่องนี้มันจบ คือมันต้องตาย ตายแบบไม่ต้องเหลือซากให้รกแผ่นดิน
พูดนะมันพูดง่ายลูก แต่เวลาทำนะมันทำยาก มันโดนเราทำขนาดนี้ มันคงจะกลับไม่ให้เราฆ่าอยู่หรอก ไหนจะพระโอรสที่รู้ความจริงแล้ว ไหนจะผู้ติดตามอีกล่ะลูก
เราต้องทำยังไงล่ะแม่
เออ มันก็มีหนทางอยู่ ถ้าอยากจะให้มันตายแบบไม่เหลือซากไม่ให้มีใครรู้ ไม่ให้แม้แต่ผีของมันมาทวงร่างคืนข้าก็พอมีวิธีอยู่
ยังไง
ไอ้ชม
จ้าใช่ใช่เฉียงเฉียงใครอ่ะ
มาเนี่ย
อ้าวแม่หมออยู่นู่นว้ายโทษโทษโทษมาแล้วจ้ะ
เอ็งน่ะไปหากระทะทองแดงใหญ่เท่าตัวคนมา แล้วก็ออก
ได้จ้าเดี๋ยวชมจัดให้ รอแป๊บ
ไอ้บุญโขน
จ้าแม่
เอ็งน่ะไปเฝ้าผีที่สิงไอ้พาติกะเอาไว้อย่าให้มันเดินออกมาเพ่นพ่านเดี๋ยวใครมาเห็นเข้าก่อนที่แผนการเราจะมาถึงเข้าใจไหม
เข้าใจจ้ะแต่เป็นคนจัดให้
อืมไป
กระทะ เอากระทะทำอะไรแม่หมอ ดูว่า จะมาผัดนางเอื้อย เหมือนที่ฉันให้กินแม่มันฉันไม่กินนะแม่หมอฉันไม่กิน
ไอ้ก็ไม่กินนะ
โอ้ยเอ็งสองคนอยากกระโตกกระตากไปสิเดี๋ยวเอ็งก็รู้แน่ละ เออแค่รอเวลาที่มันเหมาะสมเท่านั้นละเฮ้ย
เสด็จพ่อ เรียกลูกมามีอะไรหรอพระเจ้าค่ะ
พรหมทัต พ่อว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะ ที่พ่อจะส่งต่อบัลลังก์ให้กับลูกต่อไป
เสด็จพ่อ
หลังจากที่เจ้ารอดตายกลับมาได้การประกาศแต่งตั้งทันทีถือเป็นการตัดไฟแต่ต้นลม และเพื่อส่งสัญญาณว่าราชวงศ์ยังไม่สิ้น เพื่อสืบทอดยังอยู่ และยิ่งไปกว่านั้นพ่อตระหนักได้ว่า ความตายมันไม่รอใคร พ่อจึงไม่อยากรีรออีกต่อไป
พรหมทัต แม่เชื่อว่าลูกจะเป็นพระราชาที่ดี
เป็นพระมหากรุณาธิคุณพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ เสด็จแม่
กินกินเข้าไปเถอะไม่ตายหรอก แต่ตายถ้าอดน้ำ อืม
รู้แล้วน่ะ นี่ เราจะต้องเดินกันอีกไกลไหมอะ เราเหนื่อยมากเลย ตอนนี้คือเดินไกลที่สุดในชีวิตเราแล้วนะเนี่ย สรุปอีกไกลไหม
ไกลสิ พระเจ้าดึงดันจะเข้ามาไกลๆเองเป็นไงล่ะ เข็ดหรือยัง
ไม่เข็ด
โอ้ย ยอมแพ้บ้างก็ได้ อยู่แล้วสิ
จะทำอะไรน่ะ
จับปลาให้ไง
ใกล้สุกหรือยัง
สุกแล้ว อืม
แหวะ เป่าทำไมอ่ะเลอะน้ำลายหมด
ก็มันร้อนปากพองก็โวยวายอีกจะกินไม่กิน อืม อืม กินระวังระวังด้วยนะระวังก้างด้วย
อืม
เป็นไง
อร่อย
มีเห็ดด้วยนะ
แล้วเจ้าไม่กินเหรอ
เจ้ากินไปเถอะ
ไม่ถ้าเจ้าไม่กินงั้นเราขอนะ
อืม
สุกยังอ่ะ
สุกแล้ว
งั้นเจ้ากินให้ดูก่อนสิ กินสิ สุกหรือยัง
ไม่สุกเลย โอ้ย เป็นไรหรือเปล่า
เหมือนจะไม่สบายนะ
อุ่นขึ้นไหม
อืม รู้ไหม เจ้าน่าจะเป็นคนที่สองในชีวิตเราเลยล่ะ ที่ห่มผ้าให้เราแบบนี้ ปกติจะเป็นพี่มาลี เสด็จพ่อของเราสนใจแต่เสด็จพี่ เราเองก็คงเป็นได้แค่เครื่องเชื่อมไมตรีของพระองค์ หากพวกท่านรู้ว่าตอนนี้เป็นยังไง คงผิดหวังกันแย่แล้วมั้ง
มัลลิกา รักตัวเองบ้างเถอะนะ
นั่นสินะ
เราขอโทษนะพระธิดา
ขอโทษอะไร
ขอโทษที่เราเคยว่าเจ้า เราก็ไม่ได้รู้จักชีวิตเจ้าดีพอเช่นกัน คงผ่านอะไรที่ทำให้รู้สึกแย่มาเยอะเลยใช่ไหม
อืม
ไม่เป็นไรนะ เราอยู่ตรงนี้เสมอ
ขอบใจนะ
ไม่เป็นไร
ม้า
คิดถึงแม่เหรอ
ไม่ใช่ม้า นั่นหมา เรารอดแล้ว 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 อายลูก อาย แม่หมอทำเสร็จแล้ว ไปดูสิลูกไป
อ้าวพี่เอื้อยไปเล่นขายของด้วยกันไหมอ้ายกำลังจะไปเปิดร้านข้าวแกง คงไม่ได้หรอกจ้ะน้องอ้าย งานพี่มีเยอะมาก ถ้าพี่ทำไม่เสร็จ แล้วพ่อกับน้าคณิธีกลับมา พี่ก็จะโดนดุน่านะพี่เอื้อย เดี๋ยวถ้าพี่เอื้อยโดนตีอ่ะอ้ายจะเอาตัวไปบังเลย ก็ได้จ้ะ เย้ พี่เอื้อยใจดีที่สุดเลย งั้น เดี๋ยวพี่เอื้อยเป็นลูกค้านะ เดี๋ยวอ้ายเป็นแม่ค้าจ้าแม่ค้า ไปกัน <laughs> พี่เอื้อยจ๋ากินตำดอกไม้ไหมจ๊ะ อร่อยนะจ๊ะจ้าจ้ะนี่จ้ะ อ้ายปรุงให้เพิ่มดีกว่า
งานบ้านก็ยังไม่เสร็จความผิดเองกี่กระทงเองรู้ไหม
อ้ายสัญญากับพี่เอื้อยไว้แล้ว ถ้าพี่เอื้อยโดนตีอ้ายจะโดนด้วย นี่อ้ายเองจ้ะพ่อไม่ใช่พี่เอื้อยสักหน่อย
ลูกคณิตถีอ่ะทำไมมาอยู่ในห้องนี้ พ่อจัดห้องนี้ไว้ให้เอื้อย ออกไปเลยนะ ไป
พ่อ
เอื้อย ตั้งแต่นี้ต่อไปอ่ะขึ้นมานอนบนนี้นะลูก เสื้อผงเสื้อผ้าก็ใช้ของอ้ายเขาไปก่อน
นี่ห้องอ้ายนะพ่ออ้ายไม่ให้ใครทั้งนั้นนี่พี่เอื้อยจะแย่งอ้ายเหรอ
คณิตถี สอนลูกยังไง ถ้ายังมีนิสัยแบบนี้อยู่ ไม่ต้องมาเรียกข้าว่าพ่อ รู้ถึงไหน อายเขาถึงนั่น
พี่เอื้อยแย่งทุกอย่างไปจากอ้ายพี่เอื้อยใจร้าย
แม่เตือนลูกแล้วใช่ไหม ว่าอย่าไปใจดีกับมัน
เลวมากนิสัยเสียสุดๆอ้ายไม่นับมันเป็นพี่แล้ว
ถ้าสิ่งที่ไอ้จะทำ แล้วทำให้มันหายไปจากโลกนี้จริงๆ ไอ้จะยอมทำทุกอย่าง พาไอ้ไปดู